ครั้งที่แล้วเป็นข้อหนึ่งกับข้อสองไปแล้วเนาะ คราวนี้เป็นข้อสามนะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากการดูโจทย์ก่อน อ่ะ โจทย์เขาบอกว่าป้าน้อยซื้อข้าวตังเนยสดเจ็ดห่อ แต่ละห่อหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม ป้าน้อยซื้อข้าวตังเนยสดทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่กรัม อ่ะ มาดูการวิเคราะห์ก่อน การวิเคราะห์เราจะแบ่งโจทย์ออกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะเป็นจำนวนของห่อข้าวตัง แล้วก็ให้น้ำหนักห่อมาว่าแต่ละห่อมันหนักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบ่ง เราก็จะแบ่งอันนี้เป็นส่วนแรกเนาะ ตรงนี้เจ็ดห่อ แล้วก็น้ำหนักของแต่ละห่อนะคะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ป้าน้อยซื้อเท่าไหร่ กี่กิโลกรัมกี่กรัม อันนี้คือคำถาม เพราะฉะนั้นเราแบ่งแบบนี้นะคะ อ่ะ ส่วนแรกทั้งหมดเลยที่ให้ตัวเลขมา เราก็จะเอามาเขียนลงตรงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง อ่ะ แบ่งแบบนี้เนาะ ทีนี้การวางแผนการแก้ปัญหา อ่ะ คุณครูตีแบบนี้นะคะ ตีเป็นเจ็ดช่องเท่าๆกัน คุณครูไม่ได้เขียนเอียงนะคะ ไฟล์สแกนมันเอียง เพราะฉะนั้นหนูก็อย่าเอียงกับครูนะ เขียนไปตามเส้นบรรทัดของกระดาษตัวเองนะคะ คุณครูเขียนเป็นเจ็ดช่องเท่าๆกัน เพราะว่าแต่ละห่อเนี่ยช่องหนึ่งเนี่ย มันเป็นตัวแทนของน้ำหนักของข้าวตังหนึ่งห่อ แล้วทีเนี้ยป้าน้อยอ่ะซื้อมาเจ็ดห่อใช่ไหม คุณครูก็เลยวาดเป็นเจ็ดช่องเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นช่องหนึ่งช่องนะคะ จะแทนน้ำหนักของข้าวตังหนึ่งถุงนะคะ ถุงหนึ่งมันหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม อ่ะ ถุงต่อไปก็หนึ่งร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆถุงเลย ทีนี้เขาถามหาน้ำหนักของทั้งหมดนะคะ อ่ะ น้ำหนักของทั้งหมด อ่ะ ตรงนี้นะคะ คุณครูเลยตีปีกานะคะ หมายความให้ให้เราหาส่วนรวมนั่นเอง ก็คือเขาให้ส่วนย่อยมา เขาให้แต่ละถุงมาว่าหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ทุกๆหนึ่งถุงที่ป้าน้อยซื้ออ่ะ น้ำหนักมันจะเพิ่มทีละหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม มันก็เพิ่มหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปเรื่อยๆ ลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน อ่ะ จะใช้วิธีอะไร วิธีคูณถูกไหมคะ เพราะว่ามันเพิ่มทีละ หนึ่งร้อยแปดสิบ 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 ไปเรื่อยๆ อ่ะ การเพิ่มทีละเท่าๆกัน จะหาคำตอบได้ด้วยวิธีคูณนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะเอาน้ำหนักของหนึ่งถุงมาคูณกับจำนวนถุงก็คือคูณด้วยเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่ะ ไปที่การแก้ปัญหา อ่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มต้นแบบนี้ก็คือตีหน่วยคู่ เพราะว่าสังเกต อ่ะ ให้กลับไปสังเกตที่โจทย์ก่อน สังเกตที่โจทย์นะคะ ตรงเนี้ยน้ำหนักเขาให้มาเป็นกรัม แต่คำถามสุดท้ายอ่ะ เขาถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัม เพราะฉะนั้นเราจะหาแบบเป็นกรัมมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นแบบสองหน่วยนะคะ หน่วยแรกก็คือหน่วยกิโลกรัม หน่วยต่อมาก็คือหน่วยกรัม เป็นหน่วยใหญ่กับหน่วยเล็กหน่วยคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนแสดงวิธีทำคุณครูก็จะขึ้นหน่วยคู่ โดยการที่เราเอาหน่วยใหญ่ก็คือหน่วยที่มันหนักกว่าเอาไว้ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เอาหน่วยย่อยก็คือหน่วยเล็กๆอ่ะ หน่วยที่มันน้อยกว่าเอาไว้ด้านขวานะคะ ก็วางเป็นคู่อย่างนี้ก็จะเป็นกิโลกรัมกับกรัมแบบนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ขึ้นบรรทัดแรก เสร็จแล้วอ่ะ เราคุณครูเอาน้ำหนักขึ้นก่อน เพราะว่ามันจะคูณง่ายกว่า หมายถึงว่าถ้าเราตั้งเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณแปดแบบเนี้ย มันจะคูณง่ายเหมือนที่เราคุ้นเคยนะคะ แต่ว่าจะเอาแปดขึ้นก่อนก็ได้ แต่ว่าลักษณะของการคูณมันจะดูลำบากกว่า อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเราเอาแปดคูณร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าเราต้องเอาศูนย์คูณก่อน เอาแปดอยู่ในหลักสิบมาคูณ เอาหนึ่งอยู่ในหลักร้อยมาคูณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูลำบากกว่า แต่ว่าถ้าคูณเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบคูณแปดมันจะดูง่ายกว่า อ่ะ คุณครูก็เลยสลับตำแหน่งของตัวหนังสือนิดนึงนะคะ โดยการที่เอาน้ำหนักไปไว้บรรทัดบนนะคะ บอกว่าข้าวตังเนยสดหนักหนึ่งห่อหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด เฮ้ย เจ็ดหรือแปดห่อ ครูเขียนผิดปะเนี่ย เจ็ดห่อนั่น sorry ตรงนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะ เอ๊ะ ตรงนี้เป็นเจ็ดห่อ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นซื้อมาทั้งหมด เราก็จะเอาหนึ่งร้อยแปดสิบที่เป็นน้ำหนักมาคูณกับจำนวนห่อคือเจ็ด อ่ะ คูณเลยเนาะ เจ็ดไปคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ อ่ะ ต่อมา เอาเจ็ดไปคูณแปดได้เท่าไหร่ เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดแปดเป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกก็ใส่หกทดห้านะคะ ใส่ตัวหลังทดตัวหน้า อ่ะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะคะ ได้หนึ่งพันสองร้อยหกสิบกรัมนะคะ ทีนี้กิโลหนึ่งมีกี่กรัม กิโลหนึ่งมี หนึ่งพัน กรัมใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแยกมันออกเป็นดึงพันหนึ่งออกมานะคะ แล้วทิ้งเศษข้างหลังก็คือสองร้อยหกสิบเอาไว้ เก็บพันหนึ่งเนี่ย มาแปลงร่างเป็นกิโลนะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งกิโล แล้วก็เศษที่เหลือก็เอาไว้ฝั่งกรัมเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นคุณครูเลยใส่คำว่าหรือนะคะ เข้าไปเพื่อเปลี่ยนกรัมที่มีให้กลายเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะ โดยการแบ่ง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แยกออกเป็น หนึ่งพัน กับ สองร้อยหกสิบ นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกิโลได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัมกับเศษของมันคือ สองร้อยหกสิบ กรัมนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็สรุปสุดท้ายนะคะ เป็นคำตอบก็คือป้าน้อยซื้อข้าวตังมาทั้งหมด อ่ะ แล้วมันก็กลายเป็นเส้นเดียวกันเนี่ย อืม ซื้อข้าวตังมาทั้งหมดหนึ่งกิโลกรัม อ่ะ แล้วก็เศษของมันก็คือสองร้อยหกสิบกรัม นั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผลข้างล่าง เนื่องจากหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมใกล้เคียงกับสองร้อยกรัม สองร้อยกรัมก็คือสองขีดเนาะ เมื่อนำมาคูณด้วยเจ็ด คำตอบที่ได้จะต้องใกล้เคียงก็คือเราเอาค่าประมาณสองร้อยที่เราประมาณเราบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใกล้เคียงสองร้อย ใช้ค่าประมาณ ใช้ความใกล้เคียงของตัวเลข เปลี่ยนมันให้เป็นตัวเลขที่มันสามารถคูณได้ง่ายๆ เพื่อนำมาเปรียบเทียบว่ามันใกล้เคียงกับค่าจริงไหมนะคะ เราก็บอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมันใกล้กับสองร้อย เราก็เออเลยเอาค่าประมาณใกล้เคียงอะมาคูณกับจำนวนห่อก็คือเจ็ดมันได้ หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมก็คือหนึ่งกิโลกับสี่ร้อยกรัม เราก็มาดูหนึ่งกิโลกับสี่ร้อยกรัมซิกับคำตอบที่เราได้ข้างบนเนี่ย ว่ามันต่างกันมากไหม ถ้ามันต่างกันไม่มากก็เลยคิดว่าคำตอบที่เราได้มามันน่าจะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เราก็จะเห็นว่าหนึ่งกิโลสี่ร้อยกับหนึ่งกิโลสองร้อยหกสิบไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ต่างกันแค่ประมาณขีดนิดๆ อ่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปว่าคำตอบที่เราได้ด้านบนเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลก็คือหนึ่งกิโลกรัมที่เป็นคำตอบด้านบนกับเศษสองร้อยหกสิบกรัมที่เราได้มาเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ในข้อ สามนะคะ ในหน้าสามสิบสอง อ่ะ ไปต่ออีกข้อหนึ่ง ข้อสี่นะคะ ข้อนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตจานใบตอง ในปีแรกใช้ใบตอง สี่พันสามร้อย กิโลกรัม ปีที่สองใช้ใบตองมากกว่าปีแรก สอง เมตริกตันนะคะ หน่วยที่เราพบเจอมีหน่วยอะไรบ้าง กิโล หน่วยตันนะคะ จะเป็นสองหน่วย คำถามคือในปีที่สองโรงงานแห่งนี้ใช้ใบตองกี่กิโลกรัมนะคะ อ่ะก่อนจะมาวิเคราะห์โจทย์ว่าใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหา มาวิเคราะห์โจทย์โดยแบ่งโจทย์ออกเป็นสองส่วน คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามก่อนเนาะ อ่ะ ปะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ อ้อแต่ว่าจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราสามารถเขียนข้อความให้สั้นลงโดยที่ยังคงความหมายของมันอยู่ อ่ะเราก็ไม่ต้องเขียนว่า โรงงานแห่งหนึ่งผลิตจาน มันเขียนทัน เอ้ยมันเขียนน่าจะได้อยู่มั้งอ่ะใช้ตัวเล็กเอาแล้วกันเนาะใจความมันจะได้ไม่ขาดหายไปเวลาหนูเขียนน่ะหนูลดขนาดของตัวหนังสือลงก็แล้วกันให้เขียนเป็นครึ่งบรรทัดนะคะ ไม่งั้นมันน่าจะไม่พอ อ่ะตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะแบ่งโจทย์ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนข้างบนที่เป็นสีเขียวก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่เหลือนะคะที่เป็นสีส้มๆก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อ่ะ ไปดู bar model bar model เป็นยังไง bar model เป็นอย่างนี้นะคะ คือให้ปีแรกกับปีที่สองมา คำถามคือโจทย์ต้องการถามอะไร ปีที่สองใช่ไหม เพราะฉะนั้น ปีที่สองจึงเป็นคำถาม มา เขาไม่ได้บอกว่าปีที่สองอ่ะเขาใช้ใบตองไปสองตันนะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าปีที่สองอ่ะใช้มากกว่าปีแรก เพราะฉะนั้นคำว่าใช้มากกว่าปีแรกก็คือถ้าวาดแท่งอ่ะมันเป็นส่วนที่เกินมาจากปีแรก เนี่ยถ้าคุณครูวาดแท่งแบบเนี้ยเนี่ยตัดที่ตรงเนี้ยแสดงว่าแท่งบนกับแท่งล่างมันเท่ากันถูกไหมแต่ส่วนที่เกินมาเนี่ยคือส่วนที่ปีที่สองใช้มากกว่าปีที่สองแท่งมันก็เลยยาวทะลุออกมาตรงนี้นะคะแล้วส่วนที่ยาวกว่าก็เป็นสองตันนั่นเองคำถามสุดท้ายเขาเลยอยากรู้ว่าไอ้แท่งที่สองเนี่ยมันยาวเท่าไหร่หรือมันหนักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อ่ะ bar model ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ถามหาทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขาให้ส่วนที่เกินมาก็คือสองตัน ปีที่สองมันมากกว่าก็คือแท่งมันยาวไปกว่าแท่งแรกนะคะของปีแรกไปสองตันสุดท้ายเขาถามหาความยาวก็คือน้ำหนักของไอตัว ปีที่สองนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าปีแรกเป็น สี่พันสามร้อย กิโลกรัม ปีที่สองมันมากกว่า คำตอบมันต้องออกมามากกว่า สี่พันสามร้อย แน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้จะหาคำตอบได้ด้วยการ บวกนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาสองตันมาลบกับสี่ตันมาลบกันปุ๊บคำตอบมันจะน้อยลงซึ่งปีที่สองอ่ะมันไม่มีทางน้อยลงอยู่แล้วเพราะโจทย์เป็นคนกำหนดมาแล้วว่าปีที่สองมันมากกว่าดังนั้นข้อนี้จึงหาคำตอบได้ด้วยการบวกนะคะ เพราะว่าเขาถามหาแท่งที่ยาวกว่าอ่ะ โรงงานผลิตปีแรกใช้ใบตองอ่ะคุณครูจะเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะคะ เปลี่ยน สี่พันสามร้อย กิโลกรัมโดยการแบ่งมันออกให้เป็น สี่พัน บวกกับ สามร้อย เก็บ สามร้อย ไว้นะคะ สี่พัน ไปแปลงร่างเป็น สี่ ตันซะนะคะ ก็จะได้ว่า โรงงานปีแรกใช้ใบตองไป สี่พัน กับเศษของมันก็คือ สามร้อย นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ ตันกับเศษที่เหลือ สามร้อย กิโลกรัมนะคะ ปีที่สองใช้มากกว่าปีแรก สอง ตันนะคะ เราอยากได้ปีที่สองอ่ะเราหาคำตอบได้ด้วยการบวกนะคะ ก็บวกง่ายๆเลย สามร้อย ไม่มีตัวบวกก็อ่ะใส่ศูนย์ลงไปไหม จะได้ดูอ่ะก็บวกได้ สามร้อย เศษ แล้วตรงนี้ก็ได้เป็น หก ตันนะคะ หรืออ้าวเขาถามหาเป็นกิโลกรัม อ๋อ โจทย์ถามหาเป็นกิโลกรัม อ่ะ ทีเนี้ย เราก็ เอา หก ตัน มาแปลงร่างเป็นกิโลกรัม ตันหนึ่ง อ่ะ หนึ่งตันเท่าไหร่ หนึ่งตัน หรือหนึ่งเมตริกตันนะคะ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ มี หก ตันนะคะ หก ตันก็จะเป็น หก หกพัน กิโลนะคะ หกพัน กิโลมาบวกกับ สามร้อย ที่มีก็จะกลายเป็น หกพันสามร้อย นะคะ ก็แปลงได้นะคะ แปลงกลับไปกลับมาได้ เนี่ย หก ก็แปลงร่างเป็น หกพัน เอา หกพัน มารวมกับ สามร้อย ที่มีก็กลายเป็น หกพันสามร้อย นั่นเองนะคะ หรือถ้ามันเป็น หกพันสามร้อย เราก็สามารถแปลงกลับไปเป็นตันก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ มันต้องสามารถแปลงกลับไปกลับมาได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ แต่ว่าโจทย์เขาถามเป็นกิโลกรัม เวลาตอบก็เลยต้องตอบเป็นกิโลกรัม ก็คือ หกพันสามร้อย กิโลกรัม นั่นเอง อ่ะ เนื่องจาก อ่ะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลเหมือนเดิมนะคะ ใช้ค่าประมาณ สี่พันสามร้อย คุณครูให้มันใกล้เคียงกับ สี่พัน นะคะ สี่พัน กิโล หรือ สี่ ตันนั่นเอง เพราะว่าตันหนึ่งคือ พัน กิโลใช่ไหม แต่อันนี้ สี่พัน แสดงว่า สี่พัน กิโลสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเมตริกตันได้คือ สี่ ตัน เมื่อนำเอา สี่ ตันมารวมกับ สอง ตัน ทำไมต้องเอามารวม เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เราหาคำตอบด้วยการบวกนะคะ เราก็เอาค่าประมาณที่เป็น สี่ ตัน มาบวกกับส่วนที่มากกว่า สอง ตัน ก็จะเป็น หก ตัน เราจึงมาดูว่า หก ตันเนี่ย เวลาเขียนเป็นกิโลมันเป็น หกพัน กิโล เราก็มาดูคำตอบของเราว่าเป็น หกพันสามร้อย เนี่ยมันใกล้เคียงกับ หกพัน ที่เป็นค่าประมาณหรือเปล่า ถ้ามันใกล้เคียงนะคะ เราก็สรุปว่าคำตอบของเราก็คือ หกพันสามร้อย เนี่ย มันเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนั่นเอง หลักๆเลยใช้ค่าประมาณนะคะ ใช้ค่าประมาณ ประมาณ สี่พันสามร้อย ให้เป็น สี่ ตัน เอา สี่ ตันมาบวกส่วนที่เกินคือ สอง ตัน ได้ หก ตัน หก ตันแปลงเป็นกิโลได้ หกพัน กิโล แล้วก็มาพิจารณาว่ามันใกล้กับคำตอบ ห่างกับคำตอบที่เราได้มากไหม ถ้ามันห่างไม่มาก เราก็จะสรุปว่าคำตอบของเราคือ หกพันสามร้อย นะคะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เป็นการตรวจสอบ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะ สองหน้าเนาะ ทำหน้าเมื่อกี้นะคะ ที่อธิบายไปแล้วก็คือ สามสิบสอง แล้วก็หน้านี้ สามสิบสาม อ่ะ สามสิบสอง กับ สามสิบสาม นะคะ สองหน้า